โอเคครับก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะขึ้นไปที่ภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เวลาสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วยัง on plan อยู่คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะออกเช้าอะไรมากมายเพราะว่าเมื่อวานก็เดินทางมาไกลนะครับต้องบอกว่าข้าวเช้าที่นี่นะครับเขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยเขาทำเป็นข้าวกล่องเอาไว้ให้นะครับ เพื่อจะได้รับประทานได้สะดวกหรือว่าระหว่างเดินทางก็เอามากินได้แต่ว่าเราทานตั้งแต่ในห้องแล้วเพราะว่าหิว <laughs> นะครับ ก็อร่อยดีนะเจ้าของที่นี่โอเคมากนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาทำมะขามขายด้วยนะครับ ซึ่งมีทั้งแบบ
เป็นของที่ระลึก
อ่าเป็นของที่ระลึกนะครับ เป็นของฝากก็ได้ เขาบอกว่าเขาทำเป็นลักษณะแบบค่อนข้างโอเคแพ็กเกจโอเคเลย
ใช่ค่ะสะอาดสะอ้านถ้าเทียบกับร้านขายของฝากนะ
อ่าสั อืมนะครับ ดูเป็น
แต่ก็เลยอุดหนุนเขาเลย
ใช่ดูเป็นมาตรฐานดีนะครับ คือมะขามของเขาอ่ะคือเป็นแกะเม็ดยังเขาแค่แกะเปลือกเฉยๆใช่ไหม
อืม
อ่ะแกะเปลือกนะครับ แล้วก็บรรจุถุงมีทั้งแบบคลุกน้ำตาลไม่คลุกน้ำตาลแล้วก็มีแบบดองนะครับ ก็สามารถที่จะอุดหนุนกันได้มีตัวอย่างให้ดูไหม
ไม่ให้นอง เขาเรียกว่าแช่อิ่ม
ไม่ใช่ อ่าใช่อีก
อืม
ก็นี่นะครับเห็นไหมแพ็กเกจเขาโอเคเลยนะครับ ใช้ชื่อว่า Sunny นะตรงนี้
ทามาริน
อ่า Sunny Tamarind นะครับปึ๊บก็
ไซส์เท่าไหร่อ่ะ
น้ำหนักบรรจุเนี่ยประมาณห้าร้อยกรัม
ใช่ห้าร้อยกรัม
นะครับอ่าซึ่งเกาะเปลือกแล้วห้าร้อยกรัมนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆนะขายถุงแค่หลักร้อยนิดๆนะครับในกรุงเทพเขาก็มีขายนะครับสำหรับยี่ห้อนี้โอเคเดี๋ยวเราไปภูทับเบิกกันตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปผาหัวสิงห์นะครับ แต่ว่าหมอกลงจัดมาก คือถึงผาหัวสิงห์นะ แต่ว่าคิดว่าลงไปเนี่ยก็คงจะไม่เห็นอะไรนะครับ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่เป็นมาที่วัดป่าภูทับเบิกแทนนะครับ ต้องบอกว่าหมอกลงจัดมากๆ ขับรถนี่แบบต้องบอกน่ากลัวมากนะครับ
ลำบาก
ท้องแข็งกันเลยทีเดียวเกร็งกันท้องแข็งเลย
ง่วงง่วงแล้วหลับไม่ลง
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าแหละ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันหมอก วัดป่าเนี่ยอยู่ต่ำลงมาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอกจะลงน้อยกว่านิดนึง บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับสำหรับที่วัดป่าตรงนี้ มาภูทับเบิกก็มาสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้ไปดูภูด้านบน นี่เป็นทางขึ้นที่ไปเจดีย์ด้านบนนะครับนี่แต่ต้องบอกว่าหมอกลงจัดจนแบบไม่เห็นเจดีย์ข้างบนเลยทีเดียวเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเจดีย์ครับ แต่ว่ามองไม่เห็นกันเลย ก็ขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เจดีย์นะครับ ก็จะมีในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เป็นในส่วนของรูปปั้นที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ รวมไปถึงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐานไว้ต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆนะครับ ที่นี่ นี่นะครับ รูปปั้นที่เขาทำเห็นไหมครับว่าเป็นหางนะครับ หางของน่าจะผมไม่ทราบว่าเป็นเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้นี่นะครับ ก็คือจะต่อเป็นรูปปั้นตัวนี้นี่นะครับเขายังมีอนุสรณ์สถาน พ่อขุนผาเมืองนะครับ แล้วก็มีอะไรข้างบนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องบอกว่าทำมาค่อนข้าง สวยงามครับ ตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็น รูปปั้นนะครับสองสองอันอันนี้นะครับสององค์อ่ะแล้วก็มี ส่วนในส่วนของหางที่เป็นพญานาคนะครับ ลงไปในน้ำนะครับ ตรงนี้จากที่วัดนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปอาคารหอดูดาวนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยภูทับเบิกเราเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราขึ้นไม่ถึงเจ้าตัวหอดูดาว เพราะว่าเอ่อเรื่องของทางและเรื่องของเวลานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องของ
หมอก
หมอกมาเกี่ยวข้องเลยไม่แน่ใจว่าจะไปถึงหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยสเกจดูเราค่อนข้างรวนนะครับ
<chuckles>
เพราะว่าเรื่องเรื่องของหมอกลงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็
ใช่ ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์นะครับพาพักผ่อนอ่าโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราไปอาคารหอดูดาวกัน คือเป็นสัญลักษณ์ของภูทับเบิกอะพูดง่ายๆถ้ามาถึงเนี่ยก็ควรจะมาสักแวะสักครั้งหนึ่งถ่ายรูปสักครั้งหนึ่ง นี่ครับจุดที่อยู่สูงที่สุดของหอดูดาวภูทับเบิกนะครับนี่ ก็วันนี้ที่เราขึ้นมานะครับ อุณหภูมิที่ภูทับเบิกอยู่ที่ประมาณสิบแปดหรือสิบเจ็ดนะ
สิบเอ็ด
สิบแปดองศา
มองไม่ค่อยเห็นเลข
นะครับแต่ว่าหมอกลงจัดมากคือไม่เห็นวิวอะไรเลย เข้าใจว่าผาหัวสิงห์เราน่าจะตัดไปเลยนะครับ เพราะว่ามองไม่เห็นทางจริง ถึงไปก็คงไม่เห็นอะไร <laughs> จุดนี้เนี่ยที่เขาขึ้นมาว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของภูทับเบิกนะครับ เขาก็เลยขึ้นมากัน อยู่วันนี้อุณหภูมิแค่ประมาณ สิบแปด องศาก็ควันออกปากได้นะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่มีเห็นทุกร้านเลยนะก็คือน้ำขิงนะครับ
ขิงร้อนใส่น้ำผึ้งป่า
น้ำขิงร้อนนะครับ อ่าใส่น้ำผึ้งป่านะครับ ก็อร่อยไหม
ยัง
อ่ะยังไม่ได้ชิม
ใจเย็นเดี๋ยว ต้องหยุดเดินก่อน
อืม
อืม
เป็นไงบ้าง
สดชื่นดีนะ หอมๆระวังลวกนะ
ขอลอง ดูร้อนร้อน
ถือดี หอมหอมน้ำผึ้งนะ
อืม เผ็ดร้อนมากครับมีหน้าแบบทำให้ร่างกายมันอบอุ่นมากนะครับ
ใช่ อบอุ่น
ก็น้ำขิงคนก็เลยนิยมกันต้องบอกใส่น้ำผึ้งแล้วอร่อยถ้า
อืม อร่อยจังเลย
เป็นน้ำขิงอย่างเดียวน่าจะกินไม่ได้
น่าจะฝาด
น่าจะเผ็ดมาก เราแวะมาทานข้าวที่ไร่สวิตภูทับเบิกนะครับ นี่นะครับเมนูแนะนำของเขานะครับ ไม่รู้ว่าทำไมภูทับเบิกแล้วก็เป็นขาหมูยีน น้ำ นะครับ แล้วก็สั่งกะหล่ำทอดน้ำปลามา เดี๋ยวมาดูกันนะครับเห็ดหอมผัดซีอิ๊วนะครับ กับ กะหล่ำปีน้ำปลานะครับนี่สดๆเลย เหลือปลาอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะกินกันแล้วแหละหิว ต้องบอกมา ภูทับเบิกนะครับกินกะหล่ำปีน้ำปลาที่กรุงเทพเนี่ยมันจะผักไม่ค่อยเขียวขนาดนี้ แต่ที่นี่คือ เขียว
ใบเขียว
เขียวแล้วก็สดมากนะครับ สดจริงๆนะทริปนี้เจอฝนตลอดนะครับ พอดีว่าวันที่เรามาเนี่ยมรสุมเข้าพอดี <laughs> แล้วที่ดูจากพยากรณ์อากาศก็คือมรสุมน่าจะตลอดทริปนะครับ อันนี้หนีไม่พ้นจริงๆนะขึ้นเขาขึ้นภูเจอหมดฝน ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ เที่ยงแล้วเกือบเกือบเที่ยงแล้วหมอกยังจัดอยู่เลย เพราะว่าฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่า โชคดีหรือโชคร้าย น่าจะโชคร้ายมากกว่าไม่เจอแสงเลย แต่ว่าก็ไม่ร้อนเลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้ว อันนี้แวะมาทานข้าวเฉยๆนะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า ลงข้างล่างไปเขาค้อนี่นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ แต่ว่าเมื่อมองไป โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ มีแต่หมอก จัดมาก จากภูทับเบิกนะครับ เราก็ลงมาข้างล่างนะครับ เข้าสู่เส้นทาง
ระวัง
หมายเลขสิบสองนะครับ ซึ่งก็คือแถวแถวเขาค้อนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เราก็มาแวะถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่นะครับ อันนี้ชื่อเดอะมอน
ค่ะนะ
มอนทาน่า
น่าน่าจะใช่นะ
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อข้างล่างให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ เดินเล่นอยู่นะก็สถานที่นี้เปิดมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังสวยงามอยู่เป็นที่จุดแวะท่องเที่ยวถ่ายรูปได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดู เราจะไป คาเฟ่อื่นต่อนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาของคาเฟ่แล้วเป็นช่วงเวลาของการถ่ายรูปแล้ว ตอนเช้านี่ช่วงเวลาแห่งการเจอหมอกฟ้าปิดถ่ายรูปไม่ได้ <laughs> มาแก้ตัวช่วงบ่ายแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันต่อ ตอนนี้อยู่อยู่ที่ซีด้าป่าสนแอทเขาค้อนะครับ
เขาค้อ
ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดนะครับ เปิดอยู่บนต้นไม้เลยนะครับ เป็นแบบต้นไม้สูงๆเลย ก็น่ารักมากนะครับ ก็คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง จากคาเฟ่นะครับ เราก็มาที่เที่ยวต้องบอกที่ใหม่หรือเปล่า เป็นทุ่ง ทุ่งอะไรวะ
ดอกไฮเดรนเยียเหรอ
ดอก ไฮเลนไฮอะไรสักอย่างนะ
ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยียนะครับ สีม่วงๆนะครับ
ใช่ปะ
ซึ่งถือว่าสวยงามมาก แล้วก็คนเยอะมากนะครับ
คนเยอะเชีย
เราเจอเยอะเยอะกว่าคาเฟ่เมื่อกี้
คนเยอะเชีย
นะครับ ก็สนนค่าเข้าเนี่ยคนละ แปดสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวลองถ่าย insert ให้ดูแล้วกันสรุปมันคือดอกมาการเร็ตนะครับ ไม่ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียเป็นอยู่อีกทุกอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเก็บไปให้ดูกันดีกว่า ก็ดอกไฮเดรนเยียนะครับ มันยังบานไม่ค่อยเยอะ เราก็เลยไม่ได้เก็บอะไรมา มากนะครับ แล้วประกอบกับ ฝนจ้าตามเรามาอีกแล้ว <laughs> นะ ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้าที่พักกัน คืนนี้เราจะพักกันที่สกายแกมเปอร์นะครับ เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักที่เราพักคืนนี้เนี่ยชื่อว่า Sky Glamper นะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าอยู่บนเขาหรือว่าเขาเกลี่ยให้ที่เนี่ยมันอยู่บนเขานะครับ แต่ บรรยากาศตอนนี้อากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว แต่เข้าใจว่าฟ้าปิดอย่างนี้ไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็ไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นวันพรุ่งนี้เช้าด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะ ทานหมูกระทะภายในรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเขาจะเตรียมอ่าต้องบอกว่าสั่งเอาไว้นะครับ คือจริงๆอ่ะจะกินข้างนอกก็ได้แต่ว่าพอเราเห็นว่าทางเข้ามาเนี่ยค่อนข้าง ที่จะลึกนะครับ แล้วคิดว่าเอ้ยถ้าขับกลางคืนเนี่ยน่าจะอันตรายนะครับ เราก็เลยไม่อยากออกไปละขอทานในที่พักละกันนะ ก็สนนราคานะครับ ชุดหมูกระทะเนี่ยอยู่ชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถือว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากเขาบอกว่าสามารถกินได้ สองถึงสาม ท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ห้องพักที่เราจะพักคืนนี้นะครับ เป็นลักษณะ โดมนะครับ นี่ คืนนี้เราจะพักที่นี่
สมัยใหม่เขาเรียกว่า glamping
ใช่ สมัยใหม่เขาเรียกว่าแคมปิ้งนะครับ หรือว่าคือเต็นท์ที่มันหรูหราขึ้นมานั่นเอง ของห้องน้ำนะครับ เขาจะแยกออกมานี่นะครับ ห้องน้ำเขาจะแยกออกมา ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เขาก็มีฟงมีไฟก็ ค่อนข้างน่ารักครับ เขาจัดไฟค่อนข้างสวยนะกลางคืนเรากำลังเดินไปทานหมูกระทะนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าหมูกระทะเนี่ยจะทานได้ที่หน้าห้องเลย แต่ว่ากดไม่ใช่นะฮะ ก็เป็นทานจุดเดียวกับอาหารเช้านะครับ ทานอาหารเช้าแล้วก็ทานจุดตรงนี้เหมือนกัน กินหมูกระทะรอมาละ เขาจะเริ่มเสิร์ฟอาหารเย็นสักประมาณช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่า พอกินมันก็ฟินดีนะ หมูกระทะตอน
หมูกระทะ
อากาศเเย็นๆอย่างนี้นะฮะ